ครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม เป็นห้าสี่ห้าหนึ่งครับวันนี้ เกี่ยวไปได้ห้าอุ้มแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายให้ชมตั้งแต่แรกเพราะว่าผักมันนู้นอยู่พรุ่งนี้ผมก็เปลี่ยน เหลือเยอะอยู่ครับ อีกสี่ห้าอุ้มมีรุ่นแน่นอนดีไม่ดีจะถึงหกอุ้มเลยครับ เพราะว่าข้าวข้างล่างค่อนข้างจะดีกว่าข้างบนครับรวงเลย ที่ผมเกี่ยวมีดีอยู่ สองอันครับ อีกสามอันบางบางเทียบเลย ดูเม็ดเดียวครับ แดดยังไม่ออกครับวันนี้ บ่ายโมงแล้วฮะ ลงตอนสิบโมง นี่นิด ดีจริงครับข้าวของแท้เลย ดูข้าวไหลครับแน่นอน มีเขียวบ้างนิดหน่อยฮะ อันลึกเนาะมันก็เขียวนิดหน่อย สมบูรณ์อันบนๆที่ผมเกี่ยวไปแล้วแห้งดี เหลือหน้าอยู่ครับไปหน้านี้แล้วก็ขึ้นเลย หลบซะด้วยนะ น่าจะพอดีครับ ตัวแม่ปั่นไปห้าอุ้มแล้วครับ ตัวลูกอีกสองอุ้มนี้ เป็นเจ็ดอุ้มนะครับอุ้มนี้ ถ้าใครเคยดูแปลงนี้จะจำได้ว่ารถคันเดิมครับ น่าจะไปลงลาดหลุมแก้วครับ พวกนี้ จะได้มันดีเสมอ โอ้ถ้าดีเสมอนี่ได้ไม่น้อยเลยนะ มันไม่ใช่ไม่ดีครับมันดีแต่มันไม่แตกกออี อีอันที่ผมเกี่ยวนะนับจากอันนี้ไปนะ หนึ่งสอง สามอันมั้ง ที่ไม่ดีอ่ะมีดีอันอันต้นไม้ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีต้นไม้อยู่นั่นนะ ขึ้นมาเงี้ยอันนึงดีแล้วก็ถัดมาจนมาถึงคนาตรงนี้นั่นแหละ ไม่ดีแล้วอันนี้ก็พอได้ ท้ายสุดสุดท้ายครับจะทันฝนหรือเปล่า มืดมาแล้ว แทงลมครับน่าจะได้คันละไม่เยอะเท่าไหร่ แต่บนรถตะกาวอุ้มไปแล้วครับ นี่รวมกันไม่รู้ว่าเท่าไหร่ มาแล้วลาเชนขึ้นแล้วครับเซียนเองควบคุมเองเลย เหลือนี้หน่อยนึงฮะ ตอนนู้นก็แทงอยู่เซียนเองบอกพอเลยเดี๋ยวให้เขาแทง ให้ถึงที่สุดก่อนสักนิดสักหน่อย มาแล้วครับเพื่อนๆ น่าจะได้ปล่อยข้าวกลางสายฝน ปล่อยมาครับเสร็จพอดีฮะเหลือมุมยังไม่เสร็จนิดนึง ปึ๊ดมาเลย โอ้โหมอไซค์ฟรี ครับก็ลงเม็ดแล้วฮะกำลังปล่อยข้าว คันนั้นกำลังเดินมาถึง ว้าวุ่นเลยฮะ ดีนะเสร็จพอดี ครับจะเตรียมรถแล้วครับเพื่อนๆ ตกก็ได้สองวันติดเลยดีเมื่อวานทันวันนี้ ก็ทันอยู่แต่มันลงมาก่อน โอเคยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ไปแล้ววันนี้บ๊ายบาย เดี๋ยวเตรียมรถกลับบ้านก่อน เรารถเกี่ยวขึ้นครับเพื่อนๆดูความแรง ดูกระจกนู่น รถอาจจะเก่าหน่อยนะ <laughs> โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย เราลงวิ่งสองเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับไปแล้วครับ